สวัสดีอีกครั้งพี่น้อง เอาสิว่าอีกครั้งได้ยังไง สวัสดีจ้ะพี่น้อง โอ้ ก็ได้ มาย่างในป่านี่ หาเห็ด เห็ดเห็นหลายพี่น้อง แต่ว่าเอาบ่ถึงจักต้นจ้ะ เต็มต้นเลย มีแต่กอใหญ่ๆ แต่สิเอาอันนี้จ้ะ เอาจักหน่อยดอกเลยแหละ นี่คือเห็ดนางฟ้าเด้อจ้ะ นี่เห็นบ่ อ๋อ เอาเด็ดเอาที่อะ เห็ดนางฟ้าพี่น้อง นี่ งามๆ สิเอาไปใส่ยำวุ้นเส้น เพราะว่าเอาวุ้นเส้นไว้แล้ว เมนูมื้อนี้ เมนูยำวุ้นเส้นนะจ๊ะ นี่ฮะ นี่ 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 เห็นบ่กี่ต้นดอกพี่ เอ้ย เห็นบ่กี่ดอก แต่ว่าอยู่เทิงสูงสุดน่ะหลายคักพี่น้อง หลายหลาย งามงาม มันอยู่ข้างล่างมันหน่อยๆ นึงนี่ โอ้ยเนาะ อาภัพเด้ แต่ว่าดีใจตรงที่มีแดดเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มีแดด โอ้ย เพิ่นมีแดดแล้วก็เลยดีใจนะ ต้นนั่นน่ะพี่น้อง นั่นน่ะ โอ้โห นั่นน่ะ โอบเป็นก้อนเป็นก้อนน่ะ อู้ย เห็ดนะจ๊ะพี่น้อง ตุงๆ ออกมาน่ะเห็ด กอบักใหญ่บักใหญ่งามๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ จนถึงท็อปเลยจ้ะพี่น้อง แม่นเบิดเลยค่ะ อยู่ข้างหลังป้าก็คือกัน ป้าเอาบ่ได้ มันสูงอะจ้ะพี่น้อง ว้า มีแต่กอใหญ่ๆ เทิงหัวแหม โอ้ แต่บ่เป็นหยังดอกจ้ะ ได้ดอกสองสามดอกก็พอ แต่ดีใจที่เห็นเห็ดนางรมออกแล้ว กวางได้กิน แต่สิพาเบิ่งแต่ธรรมชาตินี่แหละจ้ะ งามงามงามพี่น้อง ขอนเนี่ยธรรมชาตินี่งามหลาย เบิ่งแต่ต้นนั่นน่ะจ้ะ เนี่ย ต้นเนี่ยโอบไปด้วยต้นกระถิน ไอ้อิหยังก็เห็ดกระถินพิมานแม่พี่น้องเบิ่งดู หลายคักหลายแน่จ้ะ มันเป็นตอเลยจ้ะ เนี่ยมันหักลงมาแล้วเห็นบ่ ถืกพายุโค่นลงมาเลยจ้ะพี่น้อง นี่นะ แล้วมื้อนี้ก็เป็นขอนที่ออกเห็ดอันนี้แหละจ้ะ ออกเห็ด อิหยังก็ เห็ดนางฟ้านี่แหละจ้ะ เห็ดนางฟ้านางรม แต่อันนี้มันบ่แม่น แต่ว่าเห็ดหยัง กำลังออกเต็มไปหมดเลยพี่น้อง มีแต่เห็ดเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย เห็นไหม นี่ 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 เป็นโก เป็นโก เลยเป็นตาหมกแซ่บ เธอ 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 พวกเธอเป็นตาแซ่บแท้ <laughs> บ่กินนะคะ บ่อยาก แต่รู้แต่ว่างามหายพี่น้อง ธรรมชาติมันงามอะเนาะ พาเบิ่งธรรมชาติอะจ้ะ แค่ต้นไม้นอนซื่อๆ ก็งามแล้ว มันต่อไป เดี๋ยวสิไปย่างเบิ่งหลายๆ ต้น หาที่มันพ้ออัน พ้อจักดอกสองดอกตื่มกันนะจ๊ะ หมายถึงที่มันอยู่บ่สูงเด้อพี่น้อง คันอยู่สูงนี่ โอ้ย ข้อยปวดตับเลย อ๋อ เฮ้ย อันนี้ก็คือกระถินพิมานจ้ะ นั่นน่ะเนี่ย คือเต่าใหญ่ล่ะพี่น้อง ใหญ่ใหญ่เลย งามงาม ยังสดๆ อ่อนๆ อยู่เด้อพี่น้อง เต็มเลย เดี๋ยวมื้อลุนป้าสิเอาแนวมาฟันเอา ไปตากแห้ง เพราะมันเป็นยา ป้าต้มกินบ่ได้ ป้าขม แต่ว่าป้าสิเอาไปใส่เตาผิงจ้ะ เพราะฝรั่งเพิ่นฮู้จัก เพิ่นแนะนำจั่งซั้นนะ พุ้นล่ะ โอ้ย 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 โทษ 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 ฝรั่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดวิธีนี้ เอาใส่เตาผิงนะ แล้วมันก็สิมีกลิ่นหอมโชยออกมาจากเตาผิง คือกลิ่นไหม้กลิ่นหยังนี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งนะ หลายคัก งามคักพี่น้องจ้ะ แต่ว่ามันหนักหนักเด้อล่ะ มันหนัก เทื่อเฮาสิออกไปฮอดรถน่ะแหม พุ้นล่ะ งามนะพี่น้อง หลายด้วย พุ้นล่ะ เห็นบ่ พุ้นล่ะ โอ้โห หลายอะพี่น้อง งามงามนะ จั่งเต่าใหญ่เนี่ยแหละจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ บักใหญ่บักโต หลายหายนะ นี่ เห็นบ่ อ๋อ ต้องมาค่อยๆ เอาทีละสองดอกนะ เอาครั้งละสองดอกก็พอ เอาไปผึ่งไว้แล้วก็ใส่เตาผิง หอมตลบอบอวลนะ อุ้ย อุ้ย พี่น้องเอ้ย เหยียบอันนั้นบ่ได้เด้จ้ะ มันมื่นเด้พี่น้อง เหยียบอันถืกกิ่งไม้กิ่งไหลเนี่ย มันเปียกอะเนาะ มันถืกฝนถืก โอ้ย มันอีหยังนี่ เห็ดอีหยัง อะไร เห็ดอะไรขาวๆ นี่ โอ้ย นี่ อ๋อ บ่ฮู้จักดอกจ้ะ นั่นนี่วะ บ่ฮู้จักดอก เอาเป็นพวกเห็ดอีหยังกะซ่างเถาะ ไม่รู้จักนะ เป็นพวกเชื้อราเห็ดต่างๆ อู้ เห็ดอีหยังนี่ เห็ดนี่งามอีกละ เห็ดที่บ่ฮู้จักนี่งาม โอ้ย ถ้ากินได้ก็บ่เหลือข่อยแล้ว เจ้าก็ได้ <laughs> งามปานนี้แหมพี่น้อง เบิ่งแหน่ <laughs> งามหายเลยเนี่ย ฮะ งามแหมพี่น้อง นี่คือธรรมชาติเด้อจ้ะ ธรรมชาติงามมาก ข่อยเลยคิดฮอดเห็ดปวกน้อยบ้านเฮาแหมพี่น้อง เป็นตาแซ่บหาย ดู ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่กิน ไม่กินนะคะ ไม่รู้จักก็ไม่กินนะจ๊ะ เออ ดูต้นนั่นสิ โอ้ย ดูจ้ะพี่น้องดู ป๊าด เห็ดต้นนี้มันหลายแท้พี่น้อง มันหลายหายแท้ ดู โอ้ หลายหลายหลาย ดู พุ้นล่ะ เต็มเลยพี่น้องค่ะนี่ งามงามด้วยเนี่ย เห็นปะ เพราะว่าเขาจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยใบไม้เนี่ยแหละจ้ะ เห็นปะ โอ้ย โอ้ งามงามพี่น้อง งามแฮงงามหลาย แต่ว่าเห็ดกินบ่ทันเห็นอีกเด้อจ้ะ เห็ดกินบ่เห็น ต้นไม้ล้มมาหลายพี่น้องในนี่ เพราะว่ามันอันนั้นนะ ต้นมันเก่าแก่แล้ว บัดนี้ถืกพายุโค่นลงอะแหม นี่เบิ่งแหน่ จังซี่ต้นนี่ เนี่ย เห็นไหม กระถินพิมาน ย่อยสลายต้นไม้ผุพังไปแล้ว เขาก็ตายเขาเองด่ะ นะ ไอ้กระถินพิมานหรือว่าอีหยังนี่แหละจ้ะ เห็นปะ เต็มต้นแล้วพี่น้อง ถึงยอดเลยเด้อจ้ะ เป็นตุ้มตำตุ้มตำอะ เป็นปุ่ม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  ดอกละ 5 กิโล 10 กิโลก็ คันมันดิบๆ อะนะจ๊ะ คุณเห็นปะ ตอนนี้คือกัน นี่เขาก็หักลงมาด้วยตัวเขาเองอะพี่น้อง โอ้ หม่องนี้มีต้นสนนะจ๊ะ ก็เลยมีความเขียวอยู่ ต้นสนมีความเขียวอยู่ นี่นะ นี่หยัง เข้ามาย่างในป่าหมด อยากเบิ่งธรรมชาติว่าเจ้าสิผลิตอิหยังเกิดขึ้นมาจากธรรมชาตินี่ ส่วนหลายสิเป็นมอสกะขึ้นนำต้นไม้ที่ยืนตายนะ นี่ อุ้ย เหีย ดอกบักใหญ่บักโต เบิ่งแน่พี่น้อง ดอกนี่แปลกมากเลย หงิกหงิกงองอไปทั่วนะจ๊ะ เห็นปะ หงิกงอ <laughs> ดู อ๋อ นี่ก็เห็ดนะจ๊ะนี่ นี่ก็เห็ด โอ้ย นู่นในซอกก็เห็ดไหนวะ โอ้ย ถ้าว่าอึดบ่ บ่อึดเลยจ้ะ คันมันได้ประโยชน์เด้นี่ โอ้ย หลายหาย โอ้ย อันนี้ใบไม้บ่ทันหล่นหมดเด้อจ้ะพี่น้อง หม่องนี้ ยังได้เบิ่งอยู่จ้ะ ยังพอได้เบิ่งอยู่ มากอะจ้ะ นี่เห็นไหม นี่ก็หลาย แต่ว่าบ่มีเห็ดกินได้เด้อจ้ะพี่น้อง ไม่มีเห็ดกินได้อะ นางฟ้าก็บ่ขึ้น นางลมก็บ่เห็นนะคะ เห็นแต่เห็ดยา นี่เห็นแต่เห็ดยา อ่ะ บ่เป็นหยัง แค่มาหาเบิ่งป่าซื่อๆ แค่ข้อยมาย่างหาเบิ่งป่าซื่อๆ โอ้ย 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 ข้อยสิออกไปเบิ่งทาง ก็คือเห็นแสงสว่างไปทางนั้น ป่านี่ข้อยบ่เคยย่างมาฮอดพี้เลยพี่น้อง มีหยังบ่ ทางนี้มีหยังให้เบิ่งบ่ ฮะ บ่เคยย่างมาฮอดพี้เลยนะ เห็นไหม ย่างไปเบิ่งกันนะ มีอะไรอยู่ข้างหน้า มีทุ่งนาเหรอ อ๋อ ข้อยละสนใจเด้ อะไรที่ข้อยบ่เคยเห็นนี่ นั่นนั่นนั่น ต้นนั่นก็บ่เคยเห็น อันนี้ต้นสน แต่หมู่หล่นลงมานี่ หมู่ยืนต้นที่บ่มีใบนี่คือต้นโอ๊กนะคะ นี่คือต้นสน นั่นนั่น มีอะไรที่ตอนี่จ้ะ มีหยังในตอนี่บ่ นะ นะ เห็ดหยังเนี่ย เห็ดหยัง อุ้ย นี่แม่พี่น้อง เห็ดหยังบ่ฮู้วะ ไม่รู้จัก ไม่มี อันนี้มันโค่นลงมาจ้ะ ต้นไม้นี่มันโค่นลงมา เพราะว่ามันถืกพายุโค่นลงมา โอ้ย สวยมาก สวยบ่ สวยบ่ เดี๋ยวสิพาย่างทะลุออกไปพุ้นบ่ะ มันคือจั่งมีแสงสว่างคล้ายๆ กับทุ่งนานะคะ นะคะ อุ้ย แม่นหยังนี่ เห็ดอะไรนี่ มองไปไกลๆ ก็รู้เด้อว่าเห็ดพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเห็ดหยัง โอ้ หนอ เห็ดนี่ เห็ดแบบนี้ อ๋อฮะ ไหนดูสิ มา เห็ดพิษจ้ะ เห็ดพิษ พี่น้อง เห็ดพิษจ้ะ เห็นบ่ เห็ดพวกนี้จะขึ้นแม้แต่หน้าหนาวก็ขึ้นบ่ย้านนะจ๊ะ นี่เห็นบ่ เห็ดพิษ ท้องจะเป็นสีเทาสีเขียว ขายาวพี่น้อง เห็ดพิษจ้ะ เห็ดพิษ บ่ ไปต่อ อ่ะฮะ นี่ก็ อ๋อ ทางนี้ก็หลาย ก็เห็ดพิษจ้ะ เห็นบ่ ขาวจ้อนพานอยู่ เต็มไปหมดเลยนะ อันนี้เป็นพวกตระกูลเห็ดหลินจือน้ำตาลเด้อจ้ะเด้อ เนี่ย เห็ดหลินจือน้ำตาล ป๊าด บ่เคยย่างมาฮอดพี้จักเทื่อ ถามว่ามีอะไรไหม บ่มีนะ บ่เคยเข้ามาเบิ่งฮอดเห็ดเผิ้งหวานในนี่จ้ะ เพราะว่าบ่เข้ามา ไม่เคยเข้ามา แต่เป็นป่าที่น่าสนใจนะคะ เป็นป่าที่น่าสนใจมากๆ เลย โอ้ย เห็ดนี่สวยจัง เห็นบ่พี่น้อง เห็ดพิษแล้วมันงาม เป็นตาฮักเลยนะ นี่ว่ะ ก็ อ้าว โทรศัพท์แหม ทำไมไม่โฟกัสจ้ะ ไปเห็นเห็ดอันนี้ อันกวางกินพี่น้อง โอ้ เดี๋ยว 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 ต้องอ้อมไปทางตอนี่ แม่นแม่นกวางกินไหมคะ ร่องรอยกวางกินแม่นบ่ แม่นพี่น้อง เฮ้ย กวางกินน่ะ เห็นบ่นั่นน่ะ นั่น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  นะพี่น้อง กวางกินจ้ะ กวางกินดอกเนี่ย น่ะ เห็นบ่ กวางกินพี่น้อง อือหือ อันนี้ยิ่งเห็นเป็นหลักฐานค่ะ นี่ นี่ เพราะว่าคนเข้ามาในนี่เลย ป้ากับคน แต่ว่าป้าเขามาสำรวจนะจ๊ะ นี่เห็นไหมพี่น้อง กวางกินจ้ะ เฮ้ย เนี่ย ร่องรอยกวางกินคือกันพี่น้องนี่ ฮอยกวางกิน เอ้า ถ้ากวางกินได้ คนกินบ่ได้บ่จ๊ะ ฮะ โอ้ แปลกค่ะ แปลกมากเลยพี่น้อง